รู้แล้วรวย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการรู้แล้วรวยนะครับ รายการที่จะพาให้ท่านผู้ชมได้มารู้จักกับโอกาสทางธุรกิจ และก็ผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจของ Giffarine ครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญคนพิเศษที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวที่เป็นเคล็ดลับความงามของสุภาพสตรีทั้งหลายนะครับ ว่าพวกเราเองเนี่ยถ้าเกิดอยากจะลุกขึ้นมาดูแลผิว ผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยเขาควรจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง แต่ถ้าเกิดผู้ชายที่ดูรายการนี้อยู่ รู้ไว้ก็ไม่เสียประโยชน์นะครับ เพราะว่ามีโอกาสจะไปแนะนำให้กับพรรคพวกเพื่อนฝูงที่ที่เรารู้จัก เอาไว้ให้เขาดูแลผิวได้เป็นอย่างดี เรามาพบกับแขกรับเชิญคนพิเศษกันก่อนดีกว่านะครับ ผู้บริหารระดับ Exclusive Paradise คุณฐิติภัทรา ทอนฮามแก้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ยินดีต้อนรับคุณอ้อมเข้าสู่รายการรู้แล้วรวยนะครับเมื่อสักครู่นี้ผมพูดถึงการดูแลผิวสำหรับผู้หญิง
ค่ะ
แล้วก็หรือผู้ชายก็ตามแต่นะครับ เราเข้าใจกันดีว่าหลักๆมีอยู่สามอย่าง
ค่ะ
คือการรู้จักการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวที่ดี สอง ก็คือรู้จักการป้องกันแสงแดดเวลาเราออกจากบ้าน
ค่ะ
และอันดับที่สามก็คือการรู้จักการเลือกครีมบำรุงที่เหมาะกับสภาพผิวของตัวเอง แต่สิ่งที่เราจะคุยกันในวันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการทำความสะอาดกับการเตรียมผิว
ค่ะ
ไอ้เรื่องทำความสะอาดเนี่ยผมพอเข้าใจ
ค่ะ
มันก็คือการล้างหน้า แต่ไอ้คำว่าการเตรียมผิวเนี่ยมันหมายความว่ายังไงฮะ
ใช่ การเตรียมผิวนี่หมายถึงว่าการที่ก่อนที่เราจะใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวเข้าไปไม่ว่าจะเป็นตัวไหนๆก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ ครับ
การเตรียมผิวโดยการใช้ Essence เนี่ยเพื่อเป็นการเปิดรูขุมขนผิวนะคะเตรียมพร้อมปรับสภาพ
ครับ อืม ให้ผิวรับสารอาหารได้เต็มที่
ใช่ปรับสภาพความสมดุลของผิวเพื่อที่เวลาเราทาครีมลงไปเนี่ย
ครับ ครับ
ผิวหน้าของเราเนี่ยจะได้ดูดซึมสารอาหารได้อย่างเต็มที่นะคะแล้วก็จะช่วยลดในเรื่องของความข้นของเนื้อครีมที่เราจะเอาไปบำรุงเนี่ยให้บางเบาลง
ครับ อ่า ไม่งั้นมันจะกอง
ใช่ใช่เกลี่ยยากดูไม่ซึมใช่ตัวนี้จะเป็นเป็นตัวที่ช่วยนะคะ
อยู่ที่หน้ากว่าจะเกลี่ยกว่าจะซึม ครับ ครับ แต่ว่าทั้งสองกลุ่มนี้เป็นสองกลุ่มที่เราใช้ได้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ใช้ได้ทั้งตอนก่อนนอนเลย
ทำให้ดีขึ้น ใช่ ค่ะ
นะครับ วันนี้สิ่งที่ปรากฏอยู่หน้าโต๊ะนี้นะครับท่านผู้ชมก็คือผลิตภัณฑ์ที่คุณอ้อมใช้เอง
ใช้เองค่ะ
ชอบเอง
ชอบมาก
แล้วก็ปรากฏว่าพอไปเล่าให้เพื่อนฝูงฟังขยายงานแล้ว เรียกว่ายอดถล่มทลาย
เยอะมากเลยค่ะ
เออเราก็เลยอยากรู้ว่าที่อยู่ข้างหน้านี้มีอะไรบ้าง แล้วมันเด่นมันพิเศษยังไงครับ
ค่ะวันนี้ก็นำมาเสนอก็คือเป็นตัวล้างเครื่องสำอางนะคะเพราะว่าสาวๆหลายๆคนเนี่ย
อ่า
ก็ติดการแต่งหน้า
โอ้เริ่มต้นเลยล่ะคนแต่งหน้าที่หน้าเขามีอะไรบ้างอะชั้นแรกนะเอ่อรองพื้นกันแดดนะรองพื้นแป้งแล้วก็ที่ปัดแก้มเนี่ย
อืม ใช่ รองกันแดดก่อน อืม รองพื้น ปัดแก้มบลัชออนอะไรต่างๆ
บลัชออน ตาอีก
อืม
คิ้วอีก
ปากอีก
ปากอีก
เออเยอะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ธรรมดา
ค่ะ
ตัวล้างนี้จึงต้องเป็นตัวถ้าเป็นศัพท์วิทยาศาสตร์ก็คือสามารถเป็นตัวที่แหมมันทำละลายกับไอ้พวกสารเคมีที่อยู่บนหน้าออกอย่างหมดจด
อืม ใช่เพราะเอ่อกันแดดก็กันน้ำสมัยเนี้ยเพราะมันร้อนใช่ไหมคะรองพื้นก็กันน้ำ
อ่าครับครับ ครับเพราะฉะนั้นตัวที่แนะนำตัวแรกก็คือ
Deep Cleansing Oil ค่ะ
อ่ามีคำว่า oil แปลว่าน้ำมันเป็นส่วนผสมหลักเลย
เป็นน้ำมัน ใช่เลยนะ
นะแต่เป็นน้ำมันชนิดพิเศษเป็นเกรดของ cosmetic grade นะท่านผู้ชมก็คือเป็นเกรดของเครื่องสำอางนั่นเอง
ค่ะ
Deep Cleansing Oil Deep มันก็คือแบบล้ำลึกนะ Cleansing คือการทำความสะอาด
ใช่
เด่นยังไงดียังไง
เด่นยังไงดียังไง คือแต่ก่อนเนี้ยอ้อมดด้วยการใช้ของตัวเองนะคะ
ครับ
แต่ก่อนเนี้ยก็จะใช้เป็นอ่าไม่ใช่ Deep Cleansing Oil หลังจากแต่งหน้าเนี่ยเราใช้ตัวผลิตภัณฑ์ที่เช็ดตาเช็ดปากแยกแล้วก็เป็นครีมล้างหน้าอีกทีหนึ่งแล้วก็ไปล้างต่อด้วยโฟมอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ
ซึ่งมันหลายขั้นตอน
ครับ
นะคะ เมื่อรู้จักกับ Deep Cleansing Oil ตัวนี้แล้วเนี่ย ในการล้างหน้าของเราเนี่ยมันลดขั้นตอนพวกนั้นลง
ครับ
ล้างในขั้นตอนเดียวเลยค่ะ
ครับ
อืมแล้วเราก็จะประหยัดเวลาสาวๆหลายๆคนเนี่ยไม่อยากแต่งหน้าเพราะขี้เกียจล้างหน้า
อ่า ครับ
อืมเพราะฉะนั้นตัว Deep Cleansing Oil ที่ประทับใจและเลือกที่จะใช้เพราะว่าล้างหน้าแล้วก็เช็ดออกแล้วเนี่ยมันรู้สึกสะอาดนะคะ
ใช้ยังไงฮะตอนใช้
ววิธีใช้นะคะสมมุติว่าเราแต่งหน้ามาจัดจัดเต็มเลยทั้งตาปากนะคะแก้มอะไรอย่างนี้อย่างหนาเลยเงี้ย
อ่า ครับ
ในการล้างเนี่ยเราปั๊มใส่มืออะค่ะ
ครับ
อืมสักสองสามปั๊มอะค่ะ
ครับ
ไม่ต้องเยอะนะคะถ้ามันแล้วแต่ว่าหน้าเล็กหน้าใหญ่อะไรประมาณนั้นนะคะก็วนบริเวณให้ทั่วใบหน้า
ครับ อ่าครับ ครับ
นะคะวนไม่ต้องนานค่ะประมาณสักไม่เกินหนึ่งนาที
ครับ
นะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราเอามือแตะน้ำสะอาดนะคะ
อ่า
วนอีกรอบหนึ่งนะคะในช่วงระหว่างที่เราวนเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าอ่ามันตัวน้ำมันจะปรับเปลี่ยนเป็นสีน้ำนมอะค่ะอ่า
ครับ อืมเป็นออกเป็นขาว
ใช่เป็นขาวๆก็คือน้ำมันมันล้างน้ำมันออกมา
ๆครับ
เพราะพวกครีมบำรุงต่างๆแต่งหน้าต่างๆมันกันน้ำใช่ไหมคะ
ครับ
เมื่อมันลอยออกมาแล้วเนี่ยเราก็ใช้สำลีอะค่ะ
ครับ
ไปชุบน้ำหมาดๆชุบน้ำแล้วก็บีบมันหมาดๆนะคะเช็ดเครื่องสำอางออก
อ่า ครับ ครับ
นะคะสักสองสามแผ่นจนกว่าสำลีจะสะอาดนะคะหลังจากนั้นเนี่ยสำหรับคนสาวๆคนไหนที่ผิวแห้งนะคะ
อืม ครับ
สามารถที่ล้างน้ำอย่างเดียว
ครับ
แล้วก็เสร็จแล้วขั้นตอนในการล้างหน้าจบเลย
อ่าเพราะมันมีความชุ่มชื่นอยู่แล้ว
ใช่ใช่แล้วก็สะอาดมากๆคือเราสัมผัสได้เลยแล้วผิวหน้าเราเนี่ยยังคงนุ่มชุ่มชื้นอยู่นะคะแต่สำหรับสาวๆคนไหนนะคะที่ผิวหน้ามัน
ครับ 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 ครับ
หรือมีความรู้สึกว่ากลัวว่าจะยังไม่สะอาด
อืม
พอนะคะเราก็ล้างต่อด้วยโฟม
ครับ
นะคะตามสภาพผิวของเราอีกทีนึง
อ่า คือพูดง่ายๆคนผิวมันเนี่ยการล้างสองรอบเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่
ค่ะ
ทำได้นะแต่ถ้าเกิดคนผิวแห้งเราก็แนะนำให้ล้างแค่รอบเดียว
ทำได้ค่ะ ใช่
นะครับ แต่ว่าการล้างหน้าเนี่ยวัตถุประสงค์หลายคนบอกว่าทำไมมันต้องสองรอบก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณแต่งหน้าหนาหรือเปล่าอ่ะ
ใช่เรารู้สึกว่ามันไม่สะอาดเราก็ล้างเพิ่ม
ถูกไหม เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันไม่สะอาดเนี่ยโอกาสเกิดสิวผดเม็ดเล็กๆเนี่ยสิวที่มันอุดตันจากเครื่องสำอางเนี่ยมันก็มีเหมือนกัน
ใช่ปัญหาแต่ก่อนเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมฉันไม่หายเป็นสิวสักทีนะคะละไม่กล้าใช้เครื่องสำอางอะไรมากมายเพราะ
นะครับ ครับ ครับ หลายคนไปโทษครีมบำรุงจริงๆไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับครีมบำรุง
สิวสิวคือ ใช่แพ้
เกี่ยวกับล้างหน้าไม่สะอาด
ค่ะ ค่ะบางคนก็บอกว่าแพ้อะไรเงี้ยอืม
อีกตัวหนึ่ง ครับ วางอยู่คู่กันคืออะไรครับ
ตัวนี้เป็น Hydro Crystal Essence นะคะเป็นการเตรียมผิวอย่างที่อาจารย์บอกว่าเตรียมผิวคืออะไร
ครับ ครับ
นะคะเราใช้หลังจากที่เราล้างหน้าด้วย Deep Cleansing Oil เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเราก็เทใส่สำลีนะคะเช็ด
ครับ ครับ
บริเวณ
จุดจุดเด่นของ
ใบหน้าอีกทีหนึ่ง
Essence ตัวนี้เมื่อเช็ดไปแล้วเนี่ย
อืม
หน้าของเรามันจะดียังไงฮะ
มันช่วยทำให้ เราหน้าของเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้น
ครับ
นะคะใช้ในระยะยาวเนี่ยความสดใสเปล่งปลั่งมันเป็น
ครับ
Essence ที่เติมน้ำให้กับผิว
ส่วนผสมสำคัญคืออะไรฮะขวดนี้
นาโนโกค่ะ
นาโนโกทองคำ
ใช่ ใช่ทองคำเป็นสิ่งที่ล้ำค่าเวลาใช้กับใบหน้าของเราเนี่ยในก็ซึมเข้าไปบำรุงผิวได้อย่างล้ำลึกนะคะเป็นการเตรียมผิวแล้วปรับสมดุลผิวของเราเนี่ยให้ชุ่มชื้น
ครับ ครับ ครับ
เปิดรับครีมบำรุงต่างๆที่จะลงไปเทคนิคในการแนะนำส่วนใหญ่อ้อนจะบอกว่า
อืม
หลังจากเช็ดแล้วเราควรที่จะซับอีกหนึ่งรอบ
ครับ อ่า ครับ
การซับนี่ก็คือเทใส่ฝ่ามือค่ะสัก
ครับ
สามสี่หยดเนี่ยค่ะแล้วก็เอามือประกบกัน
อ่า ครับ
นะคะแล้วก็ซับ
อ่าแตะเข้าไปที่หน้า
อ๋อนะคะแตะเข้าไปที่หน้าทิ้งไว้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเงี้ยค่ะแล้วก็ให้ทั่วท่าที่สองนะคะแล้วก็อย่างนี้ค่ะ
ครับ ครับ ครับ
นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิบแล้วก็ส่วนที่เหลือในมือนะคะแล้วก็ ใส่บริเวณคอไป
อ่า ดูแลคอหน่อยครับ
อ่าใช่ค่ะแล้วมันจะรู้สึกว่า ผิวหน้าเราชุ่มฉ่ำ
ครับ
เปล่งปลั่ง แล้วใช้เป็นประจำเนี่ยในการแต่งหน้าในครั้งต่อๆไปเนี่ยจะทำให้การแต่งหน้าเรียบเนียนติดทน
ครับ แหม ท่านผู้ชมครับ เบื้องต้นที่บอกว่าทำความสะอาดและเตรียมผิวเนี่ย เราได้รู้จุดเด่นของผลิตภัณฑ์ไปแล้ว ใช้เอง ชอบเอง
ค่ะ
เห็นผลเอง เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาคุยกันว่า ถึงคราวที่เราต้องไปเล่าให้คนอื่นฟังเนี่ย
ค่ะ
เราจะสร้างบทสนทนา แนะนำเทคนิควิธีการใช้นำเสนออย่างไร ให้โดนใจผู้บริโภค ช่วงหน้ากลับมาพบกันครับ